ธรรมะสวัสดีครับ ขอสวัสดีท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง สำหรับวันนี้นะครับ เราจะมาพูดในหัวข้อเรื่อง การจุดธูปเสริมดวงชะตา ในการจุดธูปนั้นนะครับ ตามความเชื่อที่ได้กล่าวกันมาช้านาน การจุดธูปหมายถึง การไหว้พระรัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ จุดเทียนหมายถึง แสงสว่างแห่งชีวิต ดอกไม้หอมหมายถึง ความดีงาม ความเจริญรุ่งเรืองในการทำงาน ทำมาค้าขาย การสักการะถือเป็นการทำอามิสบูชา ให้เกิดมงคลแก่ชีวิต โดยการบูชาสิ่งที่ดี ทำให้ตัวเรามีบารมีมากขึ้น จิตใจสงบขึ้น สำหรับในการสักการะใช้ธูปกี่ดอกเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ พระพุทธรูปใช้ธูปสามดอก แทนพระพุทธคุณ พระธรรมคุณ พระสังฆคุณ พระสงฆ์ใช้ธูปสามดอก แทนพระรัตนตรัยและผู้มีพระคุณ หลวงปู่โตใช้ธูปเก้าดอก แทนพระรัตนตรัยและผู้มีพระคุณ หลวงปู่ทวดใช้ธูปเก้าดอก แทนพระรัตนตรัยและผู้มีพระคุณ หลวงปู่ปานใช้ธูปเก้าดอก แทนพระรัตนตรัยและผู้มีพระคุณ เกจิอาจารย์บรรลุธรรมใช้ธูปเก้าดอก แทนพระรัตนตรัยและผู้มีพระคุณ พระพุทธเจ้าหลวงรัชกาลที่ห้า ขอพรธูปเก้าดอก พระโพธิสัตว์กวนอิม ขอพรธูปเก้าดอก พระแม่อุมาเทวี ขอพรธูปเก้าดอก องค์เทพ องค์พราหมณ์ ธูปสามสิบเก้าดอก บวงสรวงใช้ธูปสิบหกดอก ปู่ฤาษีขอพรใช้ธูปเก้าดอก พระภูมิเจ้าที่ เทพใช้ธูปเก้าดอก เทวดาธรรมดาใช้ธูปห้าดอก ผีใช้ธูปหนึ่งดอก กุมารทอง จากวัดใช้ธูปห้าดอก วิญญาณลูกใช้ธูปหนึ่งดอก ไหว้บรรพบุรุษใช้ธูปหนึ่งดอก ว่านมงคลกาหลง ใช้ธูปห้าดอก พระแม่นางกวัก ใช้ธูปเก้าดอก เมื่อเราจุดธูปบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้ว เราก็ควรหมั่นทำความดี ละทิ้งความชั่ว ทำจิตใจให้บริสุทธิ์ ยิ่งเสริมให้ตัวของเราเอง เจริญรุ่งเรือง มีหน้าที่การงานที่ดี มีความสุข จิตใจสะอาด หน้าตาแจ่มใส มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมและรับฟังเรื่องราวดีๆ ขอให้ทุกท่านจงประสบความสำเร็จ และมีความสุขตลอดไปครับ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดไลค์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ